ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าครับ พบกันกับช่องตาเสม ชาแนลคือเก่าเด้อพี่น้อง ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งบั้งไฟ อันนี้บั้งไฟ 10 ล้านพี่น้อง เพิ่นว่า 10 ล้านครับนี่ บั้งไฟ 10 ล้านกำลังสิเอาขึ้นเจาะเพิ่นเนาะ
เส้นน้อยๆ อะนะ ยังให้ใจหัวนี่
พาพี่น้องมาเบิ่งครับ บุญบั้งไฟบ้านทุ่งแกวันที่ 1 วันที่ 1 จุดบั้งไฟเนาะพี่น้อง 1 พฤษภา 30 เมษา มีหมอลำหมอเริ่มพี่น้อง มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ช่างก็มีนะครับพี่น้อง ช่างก็คือเก่านะพี่น้อง ช่างก็ได้ บั้งไฟขึ้นงามทุกปีพี่น้อง บ้านทุ่งแกเอาบุญทุกปี อันนี้ยังบ่ได้ทันได้เจาะบ่ ช่าง บ่ได้เจาะฮูบ่ ยัง หากเอาขึ้นบ่
ช่างไปฮู้จัก
ฮะ นี่ไหม
ไปเจาะฮูก็บ่ยากแล้วนี่ แทง
ยังบ่ได้เจาะบ่นี่นะ ยังเนาะ
ฮะ แทงท่าตั้ง มันมักแทงท่านอน
ฮะ
แทงท่านอนอย่างเดียว
ยังก็
ท่าตั้งมันมักแทง ท่านอนแทง เอ้ย บ่ยังตอบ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 
แทง โอ้
ข้าวเดียวฮู้โกรธ
เดี๋ยวครับเว้ย
เฮ็ดหยังอย่างนี้นะ
ถ่ายคลิปก่อน โอ้ย มันได้แล้วนี่
เมื่อแล้วพวกเรา
ฮะ
เรียกเขาถามหา
เกาก้นเกาก้อยไปเลยบาดนี่ โอ้ย
พันหนุ่ย
บ่ไหว บ่ไหว
เดี๋ยวไม่เอื้อนน่ะ
จะเมือพร้อมกัน เขาก็จะเมือคือกันล่ะ
เอาข้าวกัน มื้อนั้นมา เอาไม้ดอดโคซอยกันเด้อ
มา มื้อนี้มันอยู่ค่ำบ่ได้ มื้อนี้ไปอยู่
ฮะ
มื้อนี้แต่มันอยู่ค่ำบ่ได้เด้อ มื้อนี้ไปอยู่แต่ก่อน มื้อนี้
เออ อยู่บ่ได้เสมอเนาะ
ก็ย้าย
มันบ่มีคนอยู่
ป้าเรา
เบิ่งเด้อพี่น้อง พาเบิ่ง
ไปเอาหลานเมื่อแต่เช้า
ฐานอัด
ว่ากันมันมา
อันนี้คือฐานอัดบั้งไฟ 10 ล้านพี่น้อง ปาดเด้อ เบิ่งเอาพี่น้อง สุดยอด สุดยอด
มันเอาขึ้นแบบนี้แล้วมันก็บ่ได้ใช้คนหลายบ่ได้
ขึ้นพี่น้อง
มันเอาขึ้นแบบนี้แล้วมัน
คักอีหลี คักอีหลี
เออ มันก็ใช้บ่
บั้งไฟล้านเพิ่นเจาะฮูหมดแล้วพี่น้องเอ้ย บั้งไฟล้านนี่ 10 บั้งเพิ่นว่า บั้งไฟล้านมีห้าบั้งนะ บั้งไฟอันรุ่นนี้ มีเป็น 10 พี่น้อง รุ่นนี้ บั้งไฟแสน ไฟแสนเป็น 10 ไป 10 ล้านมีบั้งหนึ่ง เอ้ย พี่น้อง เบิ่งหาง เบิ่งหาง โต พี่น้อง เบิ่งหางบั้งไฟพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง เขาเฮ็ดไอ้อัดบั้งไฟอยู่ป่ายางครับ สวนยาง สวนยางบ้านพุ่มแก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม คักหลายพี่น้องเอ้ย <coughs> เบิ่งแลหางเบิ่งพี่น้อง หางบั้งไฟนะ เบิ่งแหน่พุ้น พุ้น พุ้น เบิ่งหางพี่น้อง อันหางบั้งไฟน้อยอะนะพี่น้อง หางบั้งไฟแข่งพุ้นนะ อันนี้หางบั้งไฟล้านอันนี้ เฮ้ย เฮ้ย พี่น้อง สุดยอดหลาย คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ กับช่องตาเสมชาแนลคือเก่านะ บั้งใดบ่ได้มาตรฐานเขาก็ทุบถิ่มพี่น้องนะ บ่ได้มาตรฐาน เอามือออก เอามือออกทำใหม่ ช่างเอว่า <laughs> งานสิพากันเมือบ่ได้เนาะ สิเมือแล้วบ่
เออ สิเมือแล้ว บ่มีไผอยู่
ฮะ
บ่มีไผอยู่
บ่มีไผอยู่เฮือน เมียไปไสซะ
เมือเอาหลานตั้งแต่เช้าพู้น ป้าไปขอนแก่น
เอาหลานอยู่ไส ในเฮือนเลยนะวะ คือเอาหลานอยู่บ้านนั่น อันนั้นพู้น
โอ้ ป้าเพิ่นไปขอนแก่น พาหลานไปหาหมอ อุ้ย พาหลาน มื้อนี้ก็สิได้นอนนะ
อันนี้เจาะหมดแล้วเนาะ เจาะหมดแล้ว ยัง แม่นได้ยินอยู่บ่ ฮะ
เจาะบั้งไฟล้าน
เจาะบั้งไฟล้าน บ่ นี่ยังบ่ได้เจาะ
ยัง
อันนี้เจาะมือบ่นี่นะ
ฮะ
เจาะมือบ่
อันนี้แล้ว
เครื่องคือกันบ่
เจาะนี่แหละ โอ้ย เจาะมือไม่ทัน
มื้อนี้วันที่หยังแล้วนี่ 21
21 น่ะ ธรรมดามันแล้วแตะวาน
บ่ แต่ปีแต่ก่อนนะ
ฮะ
ปีแต่เก่าน่ะแล้วแล้ว
บ่แล้ว ว่าเพื่อนว่า
โอ้ ว่าพื้น
เฮ็ดมานี่ มันแล้วแต่เมื่อวานนี่
ตัวไหนตัวนี้นะ
หมดนี่นะ
หมดนี่
เฮ็ดตั้งแต่เดือน 3
<laughs> ปีแต่เก่าแม่นบ่ที่เว้าน่ะ ปีที่เฮ็ดตะกี้น่ะ
อ๋อ บ่ปีแต่เก่าละ ปีนี้ล่ะ
หั่น ปีนี้เด้มันบ่แล้วเลยซะ
จังหวะมันบ่แล้วหั่นนะ เฮ็ดแต่เดือน 3 พุ้น เข้าป่านี่
โอ้
แล้วอยู่ยังวะ
เฮ็ดเดือน 3 กะว่ามันสิแล้ว แต่ว่าอันนี้คันเฮ็ดนะแม่นบ่ คันเจาะน่ะ
ถ้ามันเฮ็ดได้มันแล้วแต่ว่า
โอ้ คันเฮ็ดได้
มันเฮ็ดบ่ได้มันเลยบ่แล้ว
อ๋อ บ่ คันปีแต่เก่านั่นแล้วแล้วแม่นบ่
ปีแต่เก่าก็บ่แล้วแล้ว
โอ้ ยังบ่แล้วคือกัน
ปลามันก็บ่แล้วแล้ว
คือปีกายเนี่ย
เอาเพิ่น ปีนี้มันเริ่มตั้งแต่ 3 อยู่พุ่น
โอ้ ปีนี้เฮ็ดเร็วกว่าบ่
ฮะ
เฮ็ดเร็วกว่าปีเก่า
เฮ็ดเร็วกว่าแต่เก่า
โอ้ เฮ็ดแต่เดือน 3
ปีกายจะฮอดมื้อจูดยังเจาะฮูบั้งไฟเช็คอยู่ แล้วเบิ่งหมอลำผมเจาะฮูบั้งไฟเช็คอยู่ปีกายนี่
นี่เห็นว่าผ่าตัดบ่ เป็นหยัง เป็นหยัง
ลำไส้ตัน
ลำไส้ตัน ลำไส้ตันเนี่ยมันเป็นอะไร เฮาถ่ายบ่ออกบ่ โอ้ ถ่ายบ่ออกแบบ อาการมัน อันนี้ลูกหลานมาจากไหนมาหลายแท้
ฮะ
ลูก
หลานข่อยนี่ล่ะ
ลูกผู้ใดแน่ ลูกอดบ่
ลูกมันนั่นล่ะ
ลูกอด ลูกเอ
เอาแม่
คือกันว่าแฝดบ่ บ่แม่น ฮะ แฝดบ่นี่นะ คือกันบ่ อันนี้นะ บ่แม่น
บ่แล้ว แฝดแล้วเนาะ
<laughs> ไอ้น้องกันซื่อบ่ พี่น้องกันซื่อ นี่ก็ช่างบั้งไฟเนาะ ไปเป็นช่างไฟมาแล้วซุมนี้ เด็กน้อยสี่คนนี่แม่นละ ปกๆ เป๊กๆ
บ่แม่น
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
บ่แม่น
ว่าแม่นลงสี
บ่แม่นช่างมาใส่
ดึงไฟตัวนั้น
ลงสีมือ
เสียบปลั๊ก
อันนี้เด้ผู้ใดซะ ช่างหยัง บ่ มาแต่บ้านนู้นบ่ ช่างผู้นี้เนาะ มาแต่บ้านเจ้านู้นบ่ ผู้หนึ่งเนาะ
ไม่หยัง
เด็กน้อยผู้หนึ่งมาแต่บ้านเจ้าพุ้นบ่ ผู้หนึ่ง
บ่เดี๋ยว
ไผซะ
ไทบ้านดู
ลูกไผ ฮะ
ไทบ้านดู
ไทบ้านดู
บ่แม่นดอกนั่นน่ะ
โอ้ ไทบ้านดู ก็บ่จักอีกแล้ว <laughs> เออ
ถามผู้ใดนี่นะ ถามคนไหน
สามคนนั่นน่ะ
คนใดวะ
ผู้หนุ่ม ผู้หนุ่มๆ คนนี้น่ะ
เสื้อสีส้มนะ
ฮะ
เสื้อสีส้มเมื่อกี้นะ
เออ ผู้ย่างคนไหนเมื่อกี้นี่ บ่
เจ้าบ่จักอีหลีบ่
บ่ได้ แม่นไผ
เฮ้ย
ฮู้จักกันสิหลง ฮะ
ก็ลูกไอ้พลนั่นเอง
พลใด
เฮ็ดฝาปิดอันนี้นะ บ่เปิด
ฮะ เอ้ย พล บ่ เจ้าว่า
โอ้ย บักเอ็กกันเด้ หลานยายปะนั่น
โอ้ ลูกอันตาพล
เออ
เออ โอ้ บ่จักเด้อ บ่จื่อละไว้ ก็ 7 ปี 8 ปีเนาะ บ่เห็นก็ได้ โอ้ บ่จื่อ บ่จื่อ ว่ามันอันคนมาแต่อันบ้านนั่นหยังเกาะ บ้านพ่อตัวน่ะ บ้านไปจัง ศรีสะเกษ บ่แม่น อุบลเนาะ บ้านไปจัง โอ้ ลืมแล้ว เคยไปอยู่ตะกี้
บ้านธาตุ
มื้อนี้เลิกงานแล้วบ่นี่นะ เออ สิจัดสิเจาะอยู่เนาะ สิเจาะอยู่หรือบ่
ฮะ
สิเจาะอยู่บ่ บ่ได้เจาะแล้ว
โอ้ย ตอก 3 บาทเต็มหมดซะ อ้าว เขาตอก 3 บาทเต็มเลย โอ้ย เขาก็เป็นคักคนละ บอกเว้ย บอกออกนะ เป็นหัวหน้าดีกว่าจน
เบิ่งเด้อพี่น้อง บั้งไฟ 10 ล้านได้นี่
ไป
โอ้
โอ้ย
บ่จื่อมันเบิ่งอยู่ มันไฟมันไป
โอ้ เฮาถอยให้เพิ่นเอ็ดเพิ่นเนาะ
เป็นเลข
เอา เฮาถอย
เลข 6 เลข 2 เลข 4 ไป
เจ็ด
มาทางไหน
มาแต่เฮือนหมดแล้ว มาก่ออิฐเลิกงานมาก็สิมาถ่ายคลิปนี่แหละ ถ่ายคลิปบั้งไฟล้านให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งนะ <laughs> ถ่ายคลิปลงยูทูบนี่แหละ จักบ่ หากบ่ทันได้ผ่านดอก พี่น้อง มาเบิ่งผึ้งบาดนี้ ลืมเบิ่ง ลืมถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ผึ้งโกน ผึ้งโกน ไสเนาะ มันจะสิเห็นเนาะ มันมืดพี่น้องเอ้ย มันอยู่ในถ้ำ ในท่อพี่น้อง โอ้ย ยางรถเนาะ แม่น
ผึ้งเหลง
ยางรถว่าแม่นท่อเนาะ พี่น้องเห็นอยู่บ่ผู้ เป็นชั้น เป็นชั้นอยู่ผู้ เอาแต่เฮือนนี่ เฮือนก่ออิฐก่อหยังเด็ด ล้างคุล้างขี้ละมา พอแล้วปูนหมดละมา หาถ่ายคลิปกันดอกวะ บ่ได้ลงคลิปดนแล้ว มาถ่ายเทื่อเดียวหนึ่ง บั้งไฟก็ได้
ผ่านนั้นบ่
ถ่ายเทื่อเดียวก่อน ฮะ
ว่าผ่านนั้นบ่
แล้วก็
ว่าผ่านแล้วบ่
ยัง ยัง หาก็ 900 กว่าคนหนึ่ง 900 คนหนึ่ง ผู้ติดตามก็ได้ ฝากติดตามแน่ ยูทูบเนาะ
บ่ ไอ้ซื้อสองก็ฮู้จักบ่
ฮะ
ก็บ่ซื้อสองน่ะเนาะ
อ๋อ ช่องตาเสมชาแนล เสมตัวเสือเด้อ ตาเสมชาแนล
เสมธรรมดานี่บ่เสมนี่
ฝากกดตามติดตามไปแน่ ต้อง หาก็ได้ 900 ให้
อ๋อ เอาทราย มึงเอาเสียมให้ไปกวาดอ้อนั่น ทรายมึงก้มมาซะนั้นบ่พอดอก
แม่นความมันเนาะ ให้เอาทราย มันบ่ให้เอามา
เต็มจกนะเบิร์ดมากวาดอ้อน่ะ พอ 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 เอาเสียมสะออก เอา
ใช่ ใช่
ถ้าเบิ่งก็เด้อพี่น้อง อันนี้เป็นบั้งใหม่เด้อพี่น้อง บ่แม่นบั้งเก่าที่ถ่ายมื้อนั้นเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นที่ถ่ายมื้อนั้นมันบั้งไฟล้านพี่น้อง อันนี้มัน 10 ล้านพี่น้อง 10 ล้านมีบั้งเดียว บั้งไฟล้านเด้ มีจักบั้ง
ไฟล้านสาม
สาม โอ้ บั้งไฟล้านสามพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จูดวันที่ 1 เพิ่นว่า 1 พฤษภา บุญหมอลำ บุญบ้านทุ่งแกพี่น้อง บุญ หาจักมีหยังดอก บ้านทุ่งแกก็มีรำวงบ่ มื้อจูดบั้งไฟไหม
จักแล้ว
ฮะ
มื้อจูดก็บ่จักแล้วมีหยังแน่
บ่ ยังบ่จักคือกัน <laughs> อันนี้ก็ยังบ่จักคือกัน มีรำวงงานอยู่บ่ บ่มีรำวงก็บ่ม่วนแล้วเนาะ ต้องมีแล้วย้อนยุค
พอมื้อจูดเฮารู้จักแต่ ฮะ บ่อนจูดเนาะ
รู้จักแต่บ่อนจูด โอ้ย สั่งดิ สั่งรู้จักแต่หม่องจูด
โอ้ย ก็สูบยาก่อน
เออ ดูดยาก่อน ดูดยาก่อน ใจเย็นๆ ใช่ มันได้ยินอยู่ <laughs> นอกไว้ดังปานใดเด้อฮะ
พอดี เอ้า มันจะเป็นหูจู อันนี้จะเป็นหูจอยหมดเลย ได้ไหม
แม่นพลาสติกมันอยู่
อันนี้ได้ป่ะเนี่ย เอาจอย
เอาชอบตื้นหูน้อยๆ หน่อย ข้าง
ทีมงานมันก็พากันเมือหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ลูกเพิ่นบัดนี้ ทีมงานเขาเมือหมดแล้ว มันค่ำแล้วพี่น้อง จะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ดอก บ่มีคลิปลง
คือบ่เฮ็ดเอง ก็บ่สูตรไปสูตรมันแหละ อยู่ทีมเพิ่นน่ะ บ่ได้สูตรเพิ่นว่าสูตรเพิ่นแข่งกันได้หยังวะ
ตัดบ่ได้
เอาเลยนะ
นี่มึงเห็นให้มึงเห็นให้นั่น
เอาฝามา มา มา
เอาตัดนี่
โอ้ย อาบมันจะเข้า
จัดการ จัดการ ช่างเฮ็ดแนวใดก็ได้ สิเจาะฮูบ่ ขึ้นเจาะฮูบ่ นี่นะ สิขึ้นเจาะรูบ่ เจาะรูบ่
เออ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมาถ่ายอีกเฮ้ย มันยังเห็น
สัญญา
<laughs>
เทน้ำใส่กระติก
เฮ้ย จะไปเช็คใหม่ ยังบ่ได้บ่ อันนี้บ่แม่นคลิปเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปใหม่ได้นี่ มันก็อยากคล้ายๆ กันพี่น้อง
เออ เอากระติกไปหิ้ว เอากระติกหรือว่าไปเอาน้ำมา เอาน้ำมาใส่กระติก
เทเอาดู เทที่น้ำน่ะ
เออ เบิ่งได้ว่าไฟพอ ไปว่าบุญบ่ต้องหอยบ่ได้ไป ไปว่าไปว่า เออ ไม่ทัน
มาเขาเลย
ขี่รถไถไปแล้ว หอยตอนไหนก็ได้
นี่เพิ่นใช้ลอกดึงขึ้นพี่น้อง จักหนักบ่หนักพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่บ่ จวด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 
นั่งหลังนอนเล่น
เจ้าหูให้บ่ บ่ ถึงก็ให้เอาจะตำให้ก่อนนะ ตำก่อน เอาความมันบ่แน่น
ช่างกะสูบยาควันกุ้มๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อมันไหม้บั้งไฟบ่ <laughs> บ่อยากเอา บ่ตัดบ่ต่อได้พี่น้องคลิปนี่ คลิปอันนั้นโลด ไม่ตัดไม่ต่อ เรียบๆ คลิปเรียบๆ
ยังสูง ยังหลาย ตัวมันเหล็กแน่ เมตรกว่า เมตร 80 ก้อนนี้ 80 พอได้
คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้ปิดคลิปแล้วพี่น้อง พี่น้องเบิ่งให้จบมาเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดคอมเมนต์แหน่ ช่างหยังนี่นะ ช่างหยัง ฮะ
เปิด
<laughs> พูดดังๆ ก็บ่ได้ยินเด้อ
บ่
ช่างหยัง หั่น
ตีจะถ่าย
โอ้ย ลงคลิป ถ่ายคลิปอยู่ได้นี่
บ่ได้เลย ขาดเลยนะ
ฮะ แบบเอาท่าตั้ง เอาท่านี่ เรา 23 นาทีแล้ว นานแล้วได้นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยพี่น้อง ฝากติดตามช่องตาเสม ชาแนลหน่อยเด้อ
ตาเสม ชาแนล
คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ